สวัสดียามเช้า FC ทุกท่านครับ ตอนนี้ที่ประเทศไทยก็มีปัญหากับสามีนะครับ เขาต้องการปรึกษาหารือก่อนแต่งงานนะครับ ผมก็เลยมาไลฟ์สดให้ FC ได้ฟังว่าเรื่องราวเป็นยังไงบ้างครับ แล้วก็น้องเขาก็อยากจะคุยบ้าง น้องอยู่ที่หัวหินนะครับ แล้วก็น้องบอกว่าคุณชายมีปัญหาเยอะมากกับสามี เรามาคุยเรื่องนี้ แล้วเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนไทยที่อยู่ประเทศไทยด้วยครับผมมา สวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค ไม่ต้องบอกชื่อนามสกุลนะครับผมมีเรื่องอะไรมาเล่า
ได้
ให้ FC ฟังอ่ะประมาณไหน ตอนนี้ผมบอกว่าคุณอยู่ที่หัวหินสำหรับคนที่ประเทศไทยพัทยาหัวหินอะไรต่างๆฟังนะครับผม
ค่ะตอนนี้ ค่ะ
อ่ะว่ามาครับ
ค่ะ ก็คือหนูอ่ะจะมาปรึกษาคุณชัยเกี่ยวกับเรื่องการจดทะเบียนนะคะเพราะว่าเราอยู่กับแฟนมาแล้ว2
อืม
ปีทีนี้ก็มีการคุยกันเรื่องจดทะเบียนเกิดขึ้นแต่ณตอนนั้นก่อนที่เราจะจดทะเบียนก็คือเหมือนอะหนูอะอยู่กับแฟนได้ปีแรกทีเนี้ยแฟนช่วยเหลือเรามาด้วยเรามีหนี้สินเยอะ
อืม อืม อืม
ทีนี้ช่วยมาแล้วอะเขาให้เราเซ็น เขาให้เงินเรามาแล้วเหมือนเขาก็มีสลิปไม่มีสลิปกันโอนมีน่าจะมีเขาน่าจะเก็บไว้ของเขาค่ะคือโอนเงินให้เราใช้แล้วก็มีการบันทึกไว้ในคอมพิวเตอร์ว่าให้เงินเรามาเท่านั้นเท่านี้แล้วเขาก็ปริ้นเอกสารมาให้เราเซ็นแต่ตัวเขาบอกว่าให้เราเซ็นเฉยๆถ้าเราอยู่ด้วยกันเกิน2
อืมอืม อืม อืม
ปีขึ้นไป ไอ้ลายเซ็นตัวนี้หรือกระดาษตัวนี้เราจะมาฉีกทิ้งด้วยกันก็คือถือเป็นโมฆะ
เดี๋ยวนะ
แต่ณตอนนั้นคือเราไม่รู้ว่าไอ้ที่ให้เราเซ็นอ่ะมันมีข้อความเป็นภาษาบ้านเขาเขียนไว้
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง
ค่ะ
เขาไม่ต้องฉีกทิ้งก็ได้ เอกสารนะเขาไม่ต้องฉีกทิ้งก็ได้
ใช่ไหมคะ
ถ้าผมถามเนี่ยเมื่อเซ็นไปแล้วอะผมถาม
ค่ะ
stop คำนี้ก่อนนะถ้าเซ็นไปแล้วอะผมถามก่อนว่าถ้าเซ็นไปแล้วถ้าใบเนี่ยมันเป็นสำหรับฉันต้องการคืนเงินของเธอเอาเงินคืนมานะก็สามารถจะข่มขู่คุณได้ตลอดเวลาถามว่าเขาโอเคไหมที่เขาให้เงินคุณมามีหนี้สินใช่ไหมที่เขาชำระหนี้สินให้คุณทำนู่นทำนี่ใช่ไหมครับผม
ค่ะ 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 ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถามว่าดีไหมดี ไม่ใช่ดีเขาว่าเขาให้หนี้สินผมเป็นคนกลางนะก็คือให้หนี้สินชำระหนี้สินให้คุณ
ค่ะ ค่ะ
อะไรต่างๆก็คืออันดับแรกรักกันแล้วอ่ะต่อครับ
ค่ะ ทีนี้พอให้เงินมาชำระหนี้ทีนี้แหละแกจะอาจจะเป็นคนที่แบบ
อืม
เจ้าอารมณ์ใจร้อนทีนี้วันไหนที่โมโหขึ้นมาเขาก็จะอ้างว่า ต้องใช้เงินคืนนะเนี่ยฉันเคยให้เธอเซ็นไว้แต่เขาไม่ได้บอกเราหรอกตัวลายเซ็นเราอ่านไม่ออกแต่เขาไปเล่าให้เพื่อนเขาฟังว่าเมียโง่เหมือนแฟนฉันนะโง่
อืม อืม
ไม่ได้ภาษาไม่เก่งอังกฤษไม่ได้ภาษาบ้านเขาด้วยเขาไปบอกว่าฉันนะให้แฟนฉันเซ็นว่าถ้าเกิดแฟนฉันน่ะหนีฉันทิ้งฉันไปหรืออยู่ด้วยกันไม่ถึง2
อืม อืม
ปีต้องชำระเงินนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องคืนเงินทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์ที่เอาไปรวมทั้งเงินเดือนด้วยค่ะ
ซับนะครับ
หนูก็เพิ่งมารู้แล้วก็เอามาแปลในทรานสเลท
โอเค โอเค
ใช่
ถามว่ามีสิทธิ์ไหม ถ้าอยู่ประเทศไทยถ้าอยู่ต่างประเทศนะถ้าอยู่ต่างประเทศ
ค่ะ
ถ้าคุณแต่งงานแล้วต้องถามก่อนแต่งงานจะไปอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์หรือว่าอยู่ที่ประเทศไทย
อยู่ที่ไทยค่ะ
อยู่ที่ไทยนะ
ค่ะ
มันเป็น ยังไงอ่ะ เขากันคุณเท่านั้นเองเพื่อไม่หนึ่ง คุณห้ามหนี
อืม
ส่วนมากคนต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
เขาจะทำตัวนี้ขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้คุณหนีไปไหนสองป้องกันไม่ให้คุณโกงเขา
ค่ะ
ต้องอยู่เขาไปจนตายคือหลายๆคนที่มีสามีฝรั่งหรือมีแฟนฝรั่งที่อยู่ประเทศไทย
ค่ะ
ฮะ แล้วก็อารมณ์ร้อนไหมเกือบทุกคนครับก็ ที่นี่เขาคิดว่าฉันสั่งเธอได้
ค่ะ
ต้องเข้าใจฉันสามารถสั่งเธอได้เพราะฉะนั้นอารมณ์ร้อนที่ผมดูมา90%
ค่ะ ค่ะ
190ที่อารมณ์ร้อน กับภรรยา นะครับผมเยอะมากที่ต่างประเทศไทยต่างประเทศก็เยอะยิ่งต่างประเทศยิ่งกดหนักอีกฉันอยู่ประเทศฉันนะเธอไม่ใช่ความหมายแล้วก็ยิ่งต่ำอีกแต่มันแล้วแต่บางคนก็ดีโชคดีบางคนก็โชคไม่ดีเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่าเขาป้องกันตัวเองมากกว่าอันนี้ให้ FC ได้รับทราบรับรู้ด้วยอันนี้นะประมาณนี้
อืม ค่ะ คุณชัยคะแล้วหนูสงสัยว่าถ้าสมมุติว่าในกรณีว่าคือตัวเราไม่มีข้อบกพร่องเราอาจจะไม่ได้ทำผิดหรืออะไรแต่ตัวเขาเองที่แบบโมโหเหมือน สาดน้ำเทอาหารใส่เราอย่างเงี้ยแล้วณวันห้นึ่งที่เราทนไม่ได้ถ้ายังอยู่ไม่ถึง2
โอ
ปีสัญญาตัวนี้มันจะไปในทิศทางไหนคือหนูโดนมาแบบนี้ไงคะคือหนูไม่ได้ผิดอะไร เพราะหนูเป็นคนไม่กินไม่เที่ยวอยู่แล้ว
ก็ถ้าเป็นโอ้โหขนาดนี้มันก็ไม่ไหวนะคุณ โอ้โหคุณมาสาดน้ำใส่กับหุงข้าว
อาหารสาดใส่หัวใช่ค่ะแล้วก็มีน้ำสาด
มันไม่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมคุณมีเบอร์ของสามีคุณไหมเดี๋ยวผมโทรไปหาเขา มีไหม
ตอนนี้เขา มีอยู่ค่ะแต่ว่าหนูไม่อยากให้เขารู้เรื่องนี้นอกจากโทรแบบข้างนอกเงียบๆช่วงนี้เขาป่วยหนึ่งอาทิตย์นี้เพิ่งออกจากโรงพยาบาลค่ะนอกจากผ่านหนึ่งอาทิตย์นี้ใช้ก็โทรไปคุยได้
อืมไม่มันคือมันเยอะเกินไปหรือเปล่า คือถ้าเป็นอย่างนี้ผมโทรก็ได้นะบอกเฮ้ยมันคุณมาพักอาศัยบ้านประเทศไทยเรากินอยู่แล้วคุณก็มาทำอย่างนี้มันก็ไม่ใช่เหมือนเราคุณเป็นเหมือนขี้ข้าเข้าใจไหมมันก็ไม่ใช่
อันนั้น เข้าใจค่ะ
มันก็ไม่ใช่ อ่ะแล้วถ้าคุณรับสภาพได้คุณก็อยู่กันไปถ้าคุณรับสภาพไม่ได้
อันนั้นมันเป็นเมื่อช่วงที่หนูเข้ามาอยู่ใหม่ๆปีแรกค่ะโดนเยอะมากณตอนนั้นคือเรามีหนี้สินเยอะเราไม่มีทางเลือกด้วยเขาก็ให้เงินเราไปใช้จ่ายหนี้สินไปปิดหนี้สินด้วย
อืม อืม อืมอืม
แต่ถามว่าณทุกวันนี้ดีขึ้นตามลำดับและก็ยังไม่เคยเกิดเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในปีที่สองแต่ปีแรกหนูทนมากแล้วก็โดนเยอะมาก
อืมอืมอืม
เพราะบ้านหนูโดนขายทอดตลาดหนูไม่มีทางเลือกก็เลยมีการอดทนอยู่ในสภาพนั้นไม่ทุบตีแต่จะโดนเรื่องสัตว์น้ำสัตว์อาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
ใช่ค่ะแต่ปีนี้คือมันอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นเขาใจเย็นมากขึ้น
เข้าใจ อืม อืมก็ดี
แล้วก็มองว่าตอนใหม่ๆอาจจะคิดว่าเราเด็กด้วยยังไงเราก็ต้องทิ้งเขามาหวังแค่เงินแล้วก็ต้องจากไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม อืมแล้วตอนนี้เขาต้องการแต่งงานกับคุณไหม
ใช่ค่ะ
ที่หัวหิน
ก็ ต้องการแต่งงานแต่ตรงนี้หนูก็เอ่ยขึ้นก่อนเขาเคยคุยเมื่อ1 ปีที่ผ่านมาว่าอยู่ครบ2 ปีจะแต่งทีนี้มันครบแล้วเขายังไม่เอ่ยหนูก็เลยเอ่ยแต่เขาก็เลยโอเคก็แล้วแต่เธอ
อืม
ก็เลยคุยกันว่าจะแต่งงานตอนแรกคุยกันว่าปีใหม่
คำถามต่อไปนะครับ คำถามเขามีลูกมีเมียที่ประเทศไทยไหมครับ
ค่ะ ไม่มีค่ะ
สวิตเซอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์โทษที มีไหม
อ๋อมีค่ะมีค่ะ
ลูกกี่คนครับ
มีลูกมีบุตร3 คนค่ะมีบุตร3
สามคน
คนค่ะ
แต่ภรรยาหย่าหรือยังครับ
หย่าแล้วค่ะ
โอเค โอเคแล้วตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้39 ปีค่ะ
โอเคคุณฟังผมนะอันดับแรกสำหรับคนไทยด้วยนะฟังผมนะก็คือในการที่เราแต่งงานกับสามีนะครับผม
ค่ะ
คุณฟังดีๆนะครับที่เมืองไทยด้วยนะหัวหินพัทยาภูเก็ตฟังนะครับกฎหมายของสวิสนะ
ค่ะ
ถ้าคุณแต่งงานกับเขาส่วนมากฝรั่งน่ะเขาจะเอาเงิน
ค่ะ
pension ต้องบอกว่าเงิน pension ก็คือเงินสะสมตอนแก่ของทางบริษัท เข้าใจไหมครับของบริษัท
ค่ะ
และเงินของรัฐบาลคือAHV
ค่ะ
เนี่ยเอาออกไม่ได้ นะครับแต่เงินส่วนมากคนฝรั่งเขาจะเอาเงิน
ค่ะ
pension ที่ของบริษัทออกมาเพื่อมาอยู่ต่างประเทศ นะครับอันนี้ให้เข้าใจกันก่อนไม่ใช่ว่าเฮ้ยฝรั่งรวยจริงๆเขาไม่ได้รวยครับ
ค่ะ
เพราะว่าเขาจนจากประเทศต่างประเทศแล้วมาพึ่งพาอาศัยบ้านเราที่ประเทศไทยเพราะว่าถูกกว่า
ค่ะ
เข้าใจไหมครับ
ค่ะ
ถูกกว่า
เข้าใจค่ะ
บ้านที่นี่นะซื้อทีนึงก็ประมาณ40-50 ล้านอย่างน้อยก็ประมาณ30กว่าล้านแต่ที่เมืองไทย2-3 ล้านก็ได้แล้วมันถูกกว่า นะครับอันนี้ต้องเข้าใจก่อน
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเห็นฝรั่งปุ๊บเป็นพระเจ้ารวยทุกอย่างหมดเขาพึ่งพาใบบุญของประเทศไทยเราก็คือประเทศไทยเราถูกกว่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ต้องเข้าใจก่อน
ค่ะ
นะครับเหมือนผมอะผมไม่อยากอยู่แล้วผมไปอยู่เมืองไทยดีกว่าเพราะอะไรเพราะถูกกว่า นะครับประมาณนี้ฝรั่งก็เหมือนกันเขามีเงินเดือนประมาณสักแสนกว่าๆเงี้ยเขาก็กลับไปอยู่เมืองไทย
ค่ะ
ฮะเงินเดือนแสนกว่าเขากลับมาอยู่เมืองไทยมันคุ้มกว่าเพราะอยู่ที่นี่ก็เป็นคนจนคนหนึ่งอันนี้ต้องเข้าใจก่อน
ค่ะ
ไม่ทราบว่าสามีคุณอายุแฟนคุณจะไม่ใช่สามีแฟนคุณอายุเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ปีนี้เดือนหน้านี้ครบอายุ68 ปีค่ะ
68 ปีเท่ากับเขา
68ค่ะ
กินเงินเกษียณแล้ว
ค่ะ
กินเงินเกษียณแล้ว68 ปีก็กินเงินเกษียณแล้ว ต้องระวังนะต้องระวังก็คือว่าผมแนะนำว่าถ้าคุณแต่งงานนะครับผมคุณฟังผมนะ ถ้าแต่งก่อนแต่งงาน
ค่ะ ค่ะ
เราจะทำสัญญาให้คุณฉบับหนึ่งก็คืออย่าขอสิทธิคืนถ้าเป็นไปได้เช่นการโอนเงินให้การที่ให้เงินอะไรต่างขออย่าคืนเป็นภาษาเยอรมัน
ค่ะ
สามีคุณพูดภาษาเยอรมันไหมสวิสเยอรมัน
ค่ะ พูดค่ะพูดค่ะ
โอเคโอเคโอเคนะครับผมเราจะร่างเป็นเอกสารให้ว่าข้าพเจ้าชื่อนี้ชื่อนี้ขอสละสิทธิ์ไม่ขอทวงถ้าเขาทำนะอันนี้คือ question mark ก็คือคำถามว่าเขาเซ็นให้ว่าข้าพเจ้าชื่อนี้ขอสละสิทธิ์ในการโอนเงินทรัพย์สินเงินทองที่ให้คุณแต่
ค่ะ
แต่คุณก็ต้องให้ความยุติธรรมเขาด้วยว่าเขาสามารถอยู่บ้านหลังนั้นที่ซื้อด้วยกันได้ หรืออยู่กินด้วยกันได้ ห้าม คือไปขายเข้าขายนู่นเขามีสิทธิ์ที่อยู่ที่นั่นด้วย เพราะเขา ที่ดินที่บ้านเขาไม่มีสิทธิ์ซื้อหรอกแต่ปัญหาคือว่าเขาก็อยากอยู่ที่นั่นเหมือนกัน ผมไม่เข้าใครออกใครนะเพราะฝรั่งเขาก็อยากได้เหมือนกันเขาจ่ายเงินแล้วก็อยากได้ ไม่ใช่ว่าไอ้มึงแต่งงานกูแล้วอย่ารักมึงไปเลย นี่สินสมรสนะคุณพูดอย่างนี้ก็ไม่ได้ เพราะว่าน้ำแรงน้ำพักน้ำแรงที่เขาหามาน่ะ มันนั่นพอเอาตรงเลยถ้าจะหย่าแล้วก็คืนละครึ่งดีกว่าแฟร์
ค่ะ
อันนี้ผมก็พูดตรงๆนะเขาก็ให้ชีวิตใหม่ของคุณ แต่บางคนไทยบางคนกูจะเอาอย่างเดียวกูจะเอาอย่างเดียวมึงอยากได้เงินไปฟ้องศาลเอา อันนี้ผมก็คัดค้านนิดนึงเพราะว่าน้ำเหงื่อน้ำแรงเขาที่เขา สร้างมาแล้วเขาปลดหนี้ปลดสินขึ้นมา มันก็มีข้อดีแล้วข้อเสียแหละคุณเข้าใจไหมครับ แต่ทั้งนี้ผมขอเป็นคนกลางว่า เฮ้ยอย่างน้อยเขาสร้างบ้านขายไปก็หรือขายไปได้ไหมหรือให้เขาคนละครึ่งอันนี้ผมแนะนำให้คนละครึ่งดีกว่าเป็นคนกลาง
ค่ะ
เพราะว่าผมก็เข้าใจผม เหมือนผมเป็นสามีคุณสมมติว่าผมเป็นสามีคุณใช่ไหมอ่ะเฮ้ยผมให้คุณหมดแล้วคุณบอกว่าเฮ้ยไปที่อื่นนะแล้วผมต้องไปย้ายที่กลับที่อื่นแล้วผมลงทุนกับคุณไปแล้วครั้งสุดท้ายน่ะ มันก็ไม่แฟร์สำหรับฝรั่งนะอันนี้ก็ต้องเข้าใจกันด้วยนะครับ ถ้าแต่งงานกันเนี่ยก็แนะนำว่าให้ทำสัญญาตัวนี้ แต่ว่าสลักหลังไว้ว่าให้สามีคุณแฟนคุณสามารถอยู่ที่นั่นต่อได้ ไม่มีข้อแม้อะไร
ค่ะ
ประมาณนี้
แต่หนูยังไม่ได้ซื้อบ้านกันหนูเช่าเป็นเดือนนะคะราย6 เดือน เช่าเดือนละ22,000แต่ก็อยู่นี่กันมา2 ปีแล้วค่ะ
ถ้า
ยังไม่มีการซื้อที่ดินหรือซื้อบ้านอะไรใดๆทั้งสิ้น
อนาคตถ้าอนาคตถ้าผู้ชายอยากซื้อก็แนะนำให้ทำตัวนี้ซะ
ค่ะ
ให้ทำตัวนี้แต่ฉันแนะนำให้ซื้อดีกว่า
ค่ะ
เอาเงิน20,000เอา12,000 12,000ไปซื้อบ้านแถวหัวหินเยอะแยะไป
ค่ะ
เอาไปซื้อดีกว่าถ้าแต่งงานคุณก็คุยกับแฟนคุณว่าเขาแต่งงานแล้วเราไปซื้อบ้านด้วยกันไหมเพราะว่าไอ้บ้านเช่าไม่เอาหรือเอาไปซื้ออพาร์ตเมนต์ก็ได้คอนโดก็ได้
ค่ะ
จะดีกว่า
ค่ะ
นี่มาทำอย่างเงี้ยแล้วอย่างน้อยก็คือ ยังเป็นของคุณนะอย่างน้อยก็ยังขายไปสมมติเขาตายไปแล้วก็ยังได้ครึ่งเงี้ยก็ยังดีเพราะว่าคุณต้องเข้าใจว่า หรือจะหย่าแล้วก็ยังได้ครึ่งก็ยังโอเคอ่ะ แต่ว่าทุกเดือน20,000กว่าเสียดายเงินนะ
คุณชายคะหนูปรึกษาอีกข้อหนึ่ง
ได้
แล้วถ้าตัวหนูเองก็มีส่วนผิดคือเราอะตอนที่เราติดหนี้เยอะคือบ้านเราขายทอดตลาดเขาก็มีข้อเสนอว่าเธอถ้าฉันขายบ้านฉันปิดหนี้ให้เธอเนี่ยจำนวนเนี้ยแล้วเธออนาคตเธอก็เหมือนเธอมีโฉนดหลักทรัพย์มีที่ดินเธอกลับคืนมาแล้วเธอควรจะขายแล้วก็เอาเงินมาคืนฉันนะณตอนนั้นคือเราก็อยากได้บ้านคืนเรารับปากว่าโอเคแล้วคำเนี้ยแต่เราไม่มีสัญญานะคะเป็นสัญญาปากเปล่า แล้วทุกวันนี้เขาก็ยังทวงเนี่ยเธอมีโฉนดแล้วเธอก็ต้องเอามาขายเอาเงินมาแบ่งฉันด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็เป็นผมก็อยากได้คืนนะ พูดตรงๆว่าเป็นผู้ชายผมไม่เข้าใครนะ
หนูก็เข้าใจเขาในส่วนนี้
เอ้ยฉันให้เงินเธอแล้วน่ะเธอนั่นแล้วเธองุบงิบฉันเนาะอย่างน้อยแล้วบ้านที่ใครอยู่อ่ะ
ค่ะ
บ้านที่ใครอยู่
บ้านหนูพ่อกับแม่อยู่ค่ะ
คุณก็พาเขาไปอยู่ที่นั่นสิ
แล้วก็มีที่เปล่าอีกค่ะแต่แกก็ให้เยอะค่ะ
คุณ ไม่คุณก็พาเขาไปอยู่ที่นั่นสิ เออ
ก็คุยกันอยู่ค่ะแต่นางเหมือนประมาณว่าช่วงนี้ขออยู่ที่นี่ก่อนถ้าอีกสัก2-3 ปีเริ่มอายุครบสัก70ก็จะกลับไปอยู่บ้านนอกค่ะ
อ่ะก็ผมแนะนำให้คุณกลับไปอยู่บ้านนอกกับแฟนคุณดีกว่าถ้าแต่งงานกันแล้วอ่ะก็แต่งงานแล้วก็
ค่ะ
แนะนำไปอยู่ที่บ้านไม่ต้องมาเสียค่า 20,000 30,000แล้วคนแก่
ค่ะ ไม่ต้องมาเสียค่าเช่า
ตอนนี้60กว่าก็ปี2 ปีก็เขาเข้าใจเขาอยากอยู่ที่70แล้วเขาไม่ไหวคุณก็ต้องเลี้ยงคนแก่เอาง่ายๆคุณอายุน้อยอยู่อะ
70 ค่ะ ค่ะ
ไม่
ค่ะ
อายุเยอะเลยผมเยอะมากคุณ นะ เขาก็อย่างเหมือนคุณเลี้ยงคนชราคุณเข้าใจไหม
ค่ะ
เลี้ยงพ่อแม่คุณอ่ะผมก็ต้องพูดความจริงนะเพราะฉะนั้นคุณต้องคุยกับเขาว่า
ค่ะค่ะ ค่ะ
อยากจะโอเคจะอยู่ที่ปี2 ปีได้จากนั้นเราจะไปอยู่ที่นั่นนะเพราะว่าคนเรามันต้องแก่ขึ้นทุกวันใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ไหมก็ไม่ไหวหรอกตอนนี้อาจจะอารมณ์ร้อนอยู่อะมันงุ้นอย่างนี้แต่สักวันหนึ่งอะเขาก็ไม่ไหวเหมือนกันร่างกายคนเรา70จะ70แล้วก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็แนะนำให้แต่งงาน
เขาหนูว่าหนูจะก็อยากให้คุณชัยคุยกับเขานี่แหละค่ะ
ผม โอเค ก็ได้ผมจะไปคุยให้ เดี๋ยวผมจะไปคุยให้ไม่มีปัญหา
ค่ะ
ก็จะอธิบายคือผมเป็นกลางคุณเข้าใจไหมผมเป็นกลางผมไม่เข้าคุณนะผมบอกผมไม่เข้าคุณนะและผมไม่เข้าเขานะก็ผมขอเป็นกลางว่ามาประสานกันได้ไหม
ได้ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
อย่างนี้ดีกว่าคือผมก็เข้าใจฝ่ายชายนะแล้วเข้าใจฝ่ายหญิงว่าเฮ้ยฉันก็ไม่อยากจะให้คืนบ้านพ่อแม่ผมเข้าใจเราต้องคุยกันมีคำตอบให้ดีที่สุดทุกอย่างมีคำตอบ
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้ต้องคุยกันให้เข้าใจแต่ไม่ใช่ว่ามาคุยอยากจะได้บางผู้หญิงบางคนคุณยังน้องยังต้องชมนะพูดความจริง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องชมแต่บางคนมาหาผม
ค่ะ แต่หนูก็เคยมีแบบ หนูเคยพาเขาขึ้นโรงพักด้วยความหนูก็หนึ่งเราอายุยังน้อยแล้วเขาใหม่ๆคือเขาไม่ให้ทำงานไม่ให้อะไรเลยทุกวันนี้หนูก็เขาก็เปิดร้านขายของในตลาดนัดในตลาดนัดหัวหินค่ะเป็นตลาดนักท่องเที่ยวกลางคืนให้
ก็โอเค ก็โอเคเนี่ยคุณ ก็ดีแล้วเนี่ยแล้วคุณจะเอาอะไรอีกอ่ะบางคนนะคุณนะบางคน
ค่ะ ไม่คือ
ด่าเป็นหมูเป็นหมานะ
ค่ะ ค่ะ
น้องยังโชคดีนะพี่ผมคิดว่าน้องยังโชคดีได้เจอฝรั่งคนนี้นะยังโชคดีคือเราก็บอกเขาแต่งงานธรรมดาเหมือนที่น้องเล่าตอนแรกบอกเขาไม่อยากมีพิธีใหญ่โตอะไรมากมายเอากินข้าวดีกว่าสองคนไปจดทะเบียนก็จบแล้วผมก็คิดอย่างนั้นก็ดีแล้วเพราะคุณต้องเข้าใจการแต่งงานอ่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
สำหรับผู้ชาย บางคนนะไม่ทุกคนนะ สำหรับผู้ชายที่อยู่ต่างประเทศเช่นประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะ
ค่ะ
การแต่งงานเป็นสิ่งที่ อะไรที่มันหนักมากสำหรับผู้ชาย
ค่ะ
ของสวิตเซอร์แลนด์ และผมด้วย
ค่ะ
นะครับผมก็อยู่ที่นี่ตั้งเด็กๆนะครับ
ค่ะ
ผมรู้สึกว่าการแต่งงานถ้าหย่าร้างปุ๊บมีแค่เสียเสียเสียอย่างเดียว แล้วจะแต่งกันเพื่ออะไรนี่คือที่เรากลัวกันมากมันผมก็เหมือนกันถ้าผมมาแต่งงานผมก็กลัวว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหย่าร้างกันแล้วต้องเสียนู่นเสียนี่อะไรต่างๆมันก็เป็นผลเสียเยอะมาก สำหรับผมไอ้เรื่องผู้หญิงที่จะรักเราต้องรักจริงๆด้วยถึงจะแต่ง
ค่ะ
ผมดูแล้วอ่ะเขาก็รักคนอยู่
ค่ะ
นะเขารักคุณอยู่รักคุณมากเลยอ่ะไม่อยู่รักมากเลยผมฟังคุณแล้วเขารักคุณมากเพราะเขาไม่มีใครแล้วคุณเข้าใจไหม
ค่ะ
เขาไม่มีใคร คุณลองมาจับเข่าคุยกันแล้วบอกที่รัก
เข้าใจค่ะ
เราไม่ทะเลาะกันได้ไหม เรามาคุยกันดีๆเธอก็แก่แล้วฉันอยากมีความสุขมาคุยกันด้วยกัน
ค่ะ
เป็นมิตรด้วยกันดีกว่าถ้าเรามาทะเลาะกันอย่างเงี้ยมันไม่มีความสุขเลยคุณลองพยายามที่
ค่ะ
โอเคคุณยังเด็กอยู่นะ energy power มีเยอะเขา68ละ
ค่ะ
มันก็คนระดับแหละ
ค่ะ
เอามาเข้าประมาณกลางๆได้ไหม แล้วผมจะเป็นคนกลางให้ ประมาณนี้ดีกว่า
ได้ค่ะ
ไม่งั้นคุณก็มีความสุขเขาก็ไม่มีความสุข
ถ้างั้นเดี๋ยว หนูก็จะหาให้เขาอาการดีขึ้นสักวันสองวันหนูก็อยากให้เขาคุยกับคุณชัยด้วย
ค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน จะคุยกันเป็นไงบ้างอย่างงู้นอย่างนี้หรือไม่งั้นถ้าผมมีเวลาสักวันไปเมืองไทยก็ไปคุยเขาก็ได้ยังมีเวลาอยู่
ค่ะ ค่ะ
ได้
ได้ค่ะได้ค่ะ
ตัวเขาที่นี่เขาฝรั่งโทรศัพท์เขาไม่ค่อยเชื่อถือกันเท่าไหร่แต่พูดไปพูดนั่งคุยอย่างเงี้ย นะคุยอย่างเงี้ยเขาจะเชื่อถือมากกว่าเก่า
ค่ะ
นะครับถ้าโทรศัพท์เขาอยากเขาเป็นใครจากไหนฉันไม่รู้ฉันฟังเสียงฉันไม่รู้จักเธอ
ค่ะ ได้ค่ะ
แต่ถ้ามานั่งคุยกันอย่างเงี้ยผมบอกเฮ้ยถ้าแต่งงานยังไงบ้างอันนี้นั่นดีกว่าถ้าผมกลับเมืองไทยเมื่อไหร่ค่อยว่ากันโอเคไหมครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ก็เป็นแฟร์ทั้งสองฝ่ายเลยแต่ดูแล้วถ้า
ค่ะ
คุณจำไว้เลยถ้าสมมติว่าสามีของคุณเสียชีวิตเมื่อไหร่ปุ๊บไอ้หนี้สินก็คือไม่ต้องคืนอะไรอยู่แล้ว ผมดูแล้วเขาคงอยู่กับคุณแหละ
ค่ะ
มันดูแล้วคุณก็มีความน้อยใจในเด็กอยู่ว่าไอ้ผู้ชายก็กลัวเมียจะหนีเท่านั้นแหละไม่มีอะไรหรอก
ค่ะ
มีสองอย่างเท่านี้
หนูก็กลัวตั้งแต่ลายเซ็นด้วยความเราไม่รู้ภาษาแล้วเราเหมือนเป็นเด็กบ้านนอกยากจนมาเราก็ไม่รู้ภาษาอะไรเลยกลัวมากค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาคือ เข้าใจอยู่แต่ผมดูแล้วไม่ค่อยมีปัญหาผู้ชายยังรักคุณอยู่ถ้าผู้ชายจริงๆเขาไม่รักเนี่ยเขาคงไม่ให้ปลดหนี้สินคุณหรอกเรื่องบ้าน จริง
ค่ะ
จริงถ้าไม่รักจริงอ่ะเขาคงไม่ให้หรอกแล้วชีวิตนี้เขาคงอยู่กับคุณไม่ไปไหนหรอกแต่ว่าต้องมาจูนให้เข้ากันตรงกลางเท่านั้นเองประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ
เคลียร์เนาะ เข้าใจไหมครับ
ได้ค่ะคุณชายเข้าใจค่ะ
เนาะอันนี้ก็สำหรับคนไทยที่อยู่ต่างประเทศบางคนก็อยากหวังจะได้อย่างเดียวแต่น้องดีเดี๋ยวไม่หวังได้ก็คือให้เขาด้วย อันนี้โอเคนะครับแต่บางคนเนี่ยมาคุยปุ๊บผมบอกผมไม่ขอรับงานนะผมจะพูดผมไม่ขอรับงานทำไมเพราะว่าผู้หญิงไทยบางคนที่ประเทศไทยหวังได้อย่างเดียวกูจะเอาอย่างเดียวมึงออกไปให้พ้น
ค่ะ
กูจะเอาผัวใหม่เข้ามาแล้วบางคนน่ะ คบคนนี้เนี่ยสามีคนนี้ปุ๊บไปเจอผู้ชายในแอปหรือไปหาคู่อีกคนจะเอาคนนี้แล้วอ้าว
ค่ะ
ตกลงคุณจะเอาใครกันแน่มันก็มีเยอะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมจะรับงานผมวิเคราะห์ก่อนว่าจะรับหรือไม่รับงานเท่านั้นเอง นะครับ ประมาณนี้ด้วยกันสบายใจขึ้นหรือยังครับ
ค่ะ ก็สบายใจขึ้นค่ะตอนแรกก็กลัวมากกลัวกลัวเขาแบบ เหมือนทำเอกสารอะไรแล้วเราไม่รู้เรื่องเราไม่เก่งภาษาเรากลัวกลัวไปก่อนนะคะ
ไม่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  คือถ้าอยู่เมืองไทยถ้าอยู่เมืองไทยก็อาจจะพูดได้ด้วยความเสน่หาอะไรต่างๆก็ว่าไปเดี๋ยวเรามีนักกฎหมายให้คุณอยู่แล้วคุณอำนาจเดี๋ยวเขาจะคุณสามารถติดต่อคุณอำนาจได้ นะครับผมมีนักกฎหมาย
ได้ค่ะ
ทนายอยู่แถวนั้น หัวหินเราก็มีนะครับชะอำหัวหินเรามีนะครับภูเก็ตเรามีนะครับเกาะสมุยเรามีทนายครับทุกจังหวัดเรามีหมดอะนะครับแล้วมีการควบคุมจากผมนะ
ได้ค่ะ ค่ะ
ทนายผมคือผมควบคุมเขาไม่ใช่ว่าทนายมาควบคุมคุณแล้วมาฟันเงินคุณผมไม่ชอบนะครับผมเอาแบบ
ค่ะ ค่ะค่ะ
มาตรฐานนะครับผมเคลียร์นะโอเคนะครับผม
ค่ะ เฮียค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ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 สวัสดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะคุณชายค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะสาวไทยที่อยู่ต่างอยู่ที่ประเทศไทยนะก็อันนี้ไลฟ์สดนะครับก็มาฟังกันว่าเป็นไงบ้างเพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะสาวไทยบางคนก็ไม่เข้าใจว่า อยากจะได้อย่างเดียวน้องเขายังพูดความจริงก็ขอบคุณมากน้องคนนี้ที่มาพูดความจริงให้เรารับรู้รับทราบว่าเป็นยังไงบ้างอันนี้ผมคิดว่าดีนะถ้ามาพูดความจริงไม่มาโกหกประเทศผมเชื่อเต็มที่นะครับแต่ถ้าคนไทยที่ประเทศไทยมาโกหกผมเนี่ยอย่ามาหาเลยเสียดายเวลาผมนะครับโอเคขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังแล้วก็กรุณาแชร์ผมด้วยครับขอบคุณมากสวัสดีครับ